สวัสดีครับ วันนี้พี่จะมาบอกเทคนิคการอ่านหนังสือสอบของพี่นะครับ ทั้งสนามของ นายสิบแล้วก็นายร้อยเลยว่าพี่เตรียมตัวแล้วก็ อ่านหนังสือยังไงนะ คือพี่จะบอกอย่างนี้ครับว่าการสอบ นายสิบตำรวจกับนายร้อยตำรวจเนี่ย มันค่อนข้างจะแตกต่างกันนะว่าการอ่านแล้วก็การทำข้อสอบเนี่ยเป็นแบบไหน พี่จะขอเริ่มจาก นายสิบตำรวจก่อนแล้วกันครับ ในส่วนของนายสิบตำรวจเนี่ย พี่ว่าส่วนใหญ่อะ มันต้องทำข้อสอบให้เยอะๆครับ ข้อสอบเอามาจากไหนก็คือเอามาจาก ในเน็ตนี่แหละครับ แล้วก็หรือจะซื้อออนไลน์ก็ได้นะครับ เดี๋ยวนี้ก็มีขายใน Shopee ใน TikTok ก็มี คือถามว่าทำไมนายสิบมันต้องอ่าน ข้อสอบใช่ไหม คือด้วยความที่เราสอบนายสิบหมายความว่าเรายังไม่เคยเป็นตำรวจมาก่อนเนาะก็อาจจะยังไม่ค่อยคุ้นเคยว่า ขอบเขตของข้อสอบมันเป็นแบบไหน ก็ใช่อยู่แหละครับว่า เรารู้ว่ามีวิชาสอบอะไรบ้างอย่างเช่นพวก ภาษาไทยอย่างนี้ใช่ปะ ภาษาไทยก็จริงแต่เราก็ไม่รู้นี่ว่า มันออกส่วนไหนของภาษาไทยใช่ไหม แล้วก็อย่างพวกคณิตศาสตร์อะไรอย่างเงี้ย เราก็ไม่รู้นี่ว่าคณิตศาสตร์มันจะออกอะไรถูกปะแต่ถ้าเราทำข้อสอบให้มันเยอะๆอะครับข้อสอบเก่าอะนะ มันก็จะทำให้เราอะรู้ขอบเขตของข้อสอบว่า มันออกประมาณไหน คือน้องลองนึกนะว่าถ้าเกิดน้องอะทำข้อสอบย้อนหลังปีหนึ่งอะน้องก็จะเริ่มรู้แล้วว่า อ๋อคณิตศาสตร์มันออกอนุกรมประมาณนี้นะ ออกกำไรขาดทุนออก มิติสัมพันธ์อะไรก็ว่าไปถูกไหม ถ้าน้องทำของข้อสอบของปีแรกจบอะ น้องย้อนกลับไปทำของปีที่แล้วปีก่อนอีกสัก2 ปี สโคปน้องมันก็จะเริ่มจำได้แล้วว่า อ๋อ2 ปีมันก็ออกคล้ายๆกันนี่หว่า แนวข้อสอบมันก็ประมาณนี้ใช่ไหม ถ้าเกิดน้องอ่าน2 ปี 3 ปีล่ะ ย้อนไป4 ปีล่ะย้อนไป5 ปีล่ะย้อนไป6 ปีล่ะ พี่เชื่อว่า น้องจะนึกภาพออกตอนทำข้อสอบครับ คือเหมือนข้อสอบบางทีอ่ะอาจจะซ้ำกันด้วยซ้ำนะว่า ออกประมาณเนี้ยน้องก็ตอบได้ละ <coughs> เพราะฉะนั้นหัวใจหลักของการอ่านของนักเรียนนายสิบตำรวจก็คือทำข้อสอบเก่าครับ พี่อยากให้น้องทำข้อสอบเก่าเยอะๆส่วนถ้าใครพอมีตัง การติวก็เป็นเรื่องที่ดีนะ ถ้าพอมีกำลังทรัพย์หน่อยอ่ะพี่ก็แนะนำให้ไปติวเพิ่มนั่นแหละ แต่ถ้าถามตรงๆเลยก็คือ สำหรับนักเรียนนายสิบตำรวจการติวมันไม่ได้จำเป็นสำหรับพี่ขนาดนั้น พี่มองว่าการ หัดทำข้อสอบเยอะๆสำคัญกว่า แล้วต่อมาเนี่ย ในส่วนของนักเรียนนายสิบเนี่ย ข้อเขียนอาจจะผ่านกันค่อนข้างจะง่ายนะแต่ทีเนี้ยพี่เห็นหลายคนมาพลาดตรงสอบร่างกายครับหมายถึงว่าทดสอบร่างกายอะนะ คือจะพูดอย่างนี้ครับคือตอนที่เราทำข้อสอบได้แล้วอ่ะ เราชอบประมาทการเตรียมร่างกายให้พร้อม บางคนอ่ะชอบคิดว่าร่างกายเราออกกำลังกายอยู่แล้วเราฟิตอยู่แล้วอย่างเงี้ย ไม่ต้องไปซ้อมอะไรมากก็แค่วิ่งก็แค่ว่ายน้ำอะไรอย่างงี้ใช่ไหม พี่จะบอกตามนี้เลยครับเวลาเราไปสอบจริงๆอ่ะเราจะตื่นเต้น คือพอเราตื่นเต้นอ่ะมันจะลนน้อง ความสามารถที่น้องเคยทำได้มันอาจจะลดลงนิดนึง นึกออกไหม พี่ก็เลยอยากให้น้องเนี่ยลอง ไปสอบพละเหมือนจริงเลยก็คือสมมุติว่า สอบเนี่ยวิ่ง 1,000 เมตรภายในประมาณ4นาที55นะเอาประมาณเนี้ย น้องก็ไปเทสก่อนเลยครับสมมติว่าไปสนามกีฬาก็ได้ ไปจับเวลาวิ่งดูว่า1,000 เมตรเนี่ยเราวิ่งได้เท่าไหร่ ถ้าเกิดมันผ่านเกณฑ์เนี่ยก็โอเคแต่ถ้าเกิดมันวิ่งไปแล้ว ไม่ได้ทำไงล่ะคือวิ่งเนี่ยเวลามันหมดอ่ะคือมันหมดเลยนะน้องคือใจเราอยากวิ่งต่อแต่ขามันไม่ไปแล้วเว้ย คือถ้าเราทำแล้วแบบวิ่งแล้วรู้สึกว่าไม่ไหวอ่ะ ไม่ต้องตกใจเรายังมีเวลาอยู่ เราก็ค่อยๆฟิตร่างกายขึ้นไปเรื่อยๆกินอาหารที่มันดีพักผ่อนให้เพียงพออะไรอย่างเงี้ยก็ช่วยได้ ซ้อมไปเรื่อยๆก็จะผ่าน ว่ายน้ำก็เหมือนกันอย่างว่ายน้ำเนี่ย25 เมตรเนี่ย เราก็ไปดูในสระจริงๆเลยว่า25 เมตร25 เมตรเนี่ย มันระยะทางแค่ไหน เราก็ลองว่ายกันไปเลยว่า25 เมตรถ้าเกิดผ่านก็คือผ่านถ้าไม่ผ่านเราก็ต้องซ้อมให้มันหนักขึ้น ความหมายที่พี่จะสื่อคืออะไรคือพี่ไม่อยากให้เราอ่านหนังสืออย่างเดียวครับ พี่อยากให้เราอ่ะเตรียมร่างกายไปด้วยคือสมมุติว่าอ่านหนังสือกลางวันเสร็จใช่ไหมตอนเย็นก็ไปซ้อมร่างกายอะไรประมาณนี้ ในส่วนของนายสิบ สรุปก็คือทำข้อสอบเก่าเยอะๆ แล้วก็ติวได้ถ้ามีทรัพย์ พอที่จะลงทุนในการคอร์สติวอะไรเงี้ยก็ได้ แต่ให้เน้นไปทางทำข้อสอบเก่าครับ แล้วก็อย่าลืมในการเตรียมร่างกายให้พร้อมนะ ว่าเราทำได้ขนาดไหนหรือเปล่าถ้าไม่ได้ก็ซ้อมเพิ่ม ในส่วนของนักเรียนนายสิบก็มีประมาณนี้นะจริงๆมันไม่ได้ซับซ้อนเลยน้องแค่น้องต้องลงมือทำแล้วก็ลงมืออ่านแค่นั้นเอง ทีนี้บางคนอาจจะอยากรู้ว่าในส่วนของนายร้อยเนี่ย มันต่างกับนายสิบยังไงใช่ไหมการอ่านหนังสืออะ ด้วยความที่พี่เนี่ยเคยผ่านทั้ง สนามของสอบของนายสิบตำรวจแล้วก็นายร้อยมาเนาะ ในส่วนของนายร้อยเนี่ย มันต่างตรงที่เราทำข้อสอบ อย่างเดียวไม่ได้ครับ เพราะว่าเนื้อหาของการสอบนายร้อยที่พี่เจอมาเนี่ย มันกว้างแบบกว้างมากเยอะมากไม่มีทางที่จะทำข้อสอบแล้วมันจะครอบคลุมทั้งหมดได้ อันนี้พี่พูดตรงๆ พี่เนี่ย สอบนายร้อยมา2 ครั้งนะ ครั้งแรกอ่ะพี่ไม่ติว พี่ก็อ่านนี่เลยอ่านกวาดไปเลยสมมติว่ามี6วิชาอย่างงี้ใช่ปะ พี่ก็นั่งไล่อ่านตั้งแต่วิชาแรกอ่านพรบทั้งเล่มอ่านหมดอ่ะคือเรียกว่าอ่านหมดเลยอ่านกว้างอ่ะ แต่ก็ไม่ติด ทีนี้พี่ก็เลยมาเข้าใจว่าอ๋อการสอบนายร้อยอ่ะมันจำเป็นต้องติวครับ ถามว่ามีคนที่ ไม่ติวแล้วติดมีไหมก็มีนะแป๊บนึง ดูดิพระอาทิตย์ตกดินแล้ว พี่ลงไปเดินนี่ดีกว่า คือการติวอ่ะมันทำให้เราได้เปรียบกว่าคนที่อ่านเองตรงที่เหมือน ด้วยเนื้อหาที่มันกว้างใช่ไหมมันก็จะ scope ลงมา พอมัน scope ลงมาเนี่ยมันก็ทำให้เราโฟกัสง่ายขึ้นว่าเราต้องอ่านประมาณนี้นะวิชาภาษาไทยเราอ่านต้องอ่านเท่านี้ วิชาพรบนู่นนี่นั่นอะไรเราต้องอ่านเท่านี้ มันก็เลยทำให้เรา scope ง่ายขึ้นแต่ไม่ใช่ว่าเราจะไม่อ่านทั้งหมดนะ คือการสอบนายร้อยมันเป็นอย่างนี้น้องคือ เราอ่ะต้อง อ่านเก็บไปทีละวิชาให้แบบ ให้แตกฉานอะสมมติว่าวิชาคณิตก็คือคณิตล้วนอ่านให้มันจบไปวิชาหนึ่งใช่ไหม พอทำเสร็จแล้วอ่ะเราก็จด เป็นสรุปของเราเองอ่ะพอเราจดเพื่ออะไรเพื่อว่า ให้จดเฉพาะเนื้อหาที่มันสำคัญที่เราต้องการกลับมาย้อนดูอ๋อตรงนี้แปลว่านี่นะ มันจะประมาณนั้น แล้วก็ของนายร้อยเนี่ยพี่ว่ามันจำเป็นต้องใช้เวลานานนะ คือต้องมีเวลาอ่านอะ น้องลองนึกภาพนะว่า วิชาหนึ่งอ่ะมันเนื้อหามันเยอะมากเนี่ยเราไม่สามารถยัดทุกอย่างลงไปในหัวเราอ่ะภายใน1 เดือนได้สมมุติว่า พี่ยกง่ายๆสมมติวิชาที่พี่สอบใช่ไหมงานสารบัญอย่างเงี้ย ไม่มีทางที่พี่จะเอาทุกอย่างระเบียบทุกตัวอะไรอย่างเงี้ยเพื่อจะยัดเข้ามาในสมองภายในเดือนเดียวได้ไม่มีทาง มันเลยต้องวางแผนดีๆครับเรื่องของนายร้อยอ่ะ มันต้องมีการวางแผนกันเป็นปีเลยนะว่า ช่วงเดือนนี้ฉันจะอ่านวิชานี้นะอ่านวิชานี้จบ เดือนต่อไปฉันจะอ่านวิชานี้อ่านเสร็จปุ๊บทำข้อสอบ ทำอย่างเงี้ยซ้ำไปซ้ำไปซ้ำไป มันถึงจะสอบได้ เหนื่อยครับพี่บอกเลย แต่ไม่ใช่ว่าทุกคนจะทำไม่ได้นะคือมันเป็นอย่างนี้ครับน้อง การสอบอันนี้พี่พูดรวมเลยนะการสอบ ทั้งนายร้อยแล้วก็นายสิบอ่ะมัน ไซเคิลของมันคือพอมีประกาศรับสมัครใช่ไหมคนก็จะแบบเฮ้ย อยากสอบว่ะ แบบน่าสนใจจังเลยอย่างเงี้ยคนก็เริ่มมาเริ่มมีไฟมาใช่ปะ คนเขาก็เริ่มมีไฟกันละ พอผ่านไปเดือนนึง ลงติวกันหมดละ ไม่ใช่เหนื่อยว่ะ นึกออกไหมคนเรามันทำอะไรที่มันต่อเนื่องมันยากไง มันก็จะมีคนถอยไปแล้วเดี๋ยวค่อยมาอ่านแล้วกัน พอถอยไปผ่านไปเดือนนึงก็ จากสมมติว่าคน สนใจประมาณ10,000 คนนะ ไอเดือนแรก10,000 คนนั้นอะลงติวอ่านหนังสือจัดโต๊ะอะไรนู่นนี่นั่นอะ10,000 คนเลย พอผ่านเดือนที่2ไปอะจาก10,000 คนอะมันจะเหลือประมาณ 8,000 3ก็จะลดลงเหลือ 6,000 จนสุดท้ายมันจะเหลือแค่ประมาณที่อ่านต่อเนื่องจริงๆอ่ะไม่ถึงประมาณ1,000 คนอ่ะพี่ให้เลยแล้วน้องก็ต้องไปแข่งกับคน1,000 คนนั้น อะไรคือข้อแตกต่างที่ทำให้น้อง ชนะคน1,000 คนนั้นได้ก็คือ ต้องอ่านเยอะแล้วก็ทำให้เยอะกว่าเขา เพราะว่าการสอบนายร้อยอ่ะมันดิฟกันแค่ คะแนนหลัก 3 4 5 คะแนนนี่คือไปคนละเรื่องเลยนะติดกับไม่ติดนี่ต่างกันคะแนนเดียวเองนะ พี่ก็เลยอยากบอกน้องๆว่าถ้าตัดสินใจจะทำอะไรแล้วอ่ะ พี่อยากให้ ทำให้มันสุดไปเลย หมายถึงว่าถ้าเราตัดสินใจว่าเราจะอ่านแล้วเนี่ยพี่ก็อยากให้เราอ่านให้มัน เต็มที่ไปเลยอ่ะอย่าเอาแบบครึ่งๆกลางๆนึกออกไหมพอครึ่งๆกลางๆอ่ะ พอมันไม่ติดมาแล้วมันเสียดายอ่ะคือเสียทั้งเวลาแล้วก็ เสียทั้ง ทุกอย่างอ่ะทั้งเงินทั้งเวลาทั้งทุกอย่างที่ทุ่มไปมันเสียเปล่าอ่ะพี่ก็เลยอยากแนะนำว่าคือการสอบครั้งนี้คือสอบครั้งเดียวพอไม่ต้องมีรอบแก้ตัวอะไรละก็คือทำให้มันเหนื่อยทีเดียวหนักทีเดียวจบๆไปเลย ก็ เทคนิคมันก็มีประมาณนี้แหละครับ หลักๆคือเราต้องรู้ว่าเราจะสอบอะไรก่อนสมมุติว่าสอบนายสิบใช่ไหมก็ไปเน้นทำข้อสอบเก่าเตรียมตัวร่างกายถ้าจะสอบนายร้อย เราต้องมีเวลาการแบ่งการอ่านว่าเราจะอ่านแค่ไหน อ่านวิชาอะไรบ้างสุดท้ายก็ต้องลงติวเพื่อเหมือนกระชับทุกอย่างที่เราอ่านมาเหมือนให้เขากลั่นกรองว่า สรุปมันเป็นอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้แล้วก็เขียนจดบันทึก ส่วนถ้าใครที่ทำเต็มที่แล้วนะหมายถึงว่าผมอะเต็มที่แล้วพี่แบบอ่านหนักก็แล้วซ้อมร่างกายก็แล้วแต่บางคนก็มาตก อาจจะผ่าร่างกายแต่มาตกว่ายน้ำอย่างเงี้ยก็ไม่ต้องเสียใจนะ ก็รอบหน้าก็ต้องเอาใหม่อ่ะมันหมายความว่ารอบนี้เราอาจจะยังทำไม่ดีพอไง รอบหน้าก็ยังมีแก้ตัว เพื่อนพี่หลายคนสอบหลายครั้งนะกว่าจะติด นายสิบอะ จนบางทีอายุจะเต็มแล้วเงี้ยแต่ก็เขาก็เอา คิดดูดิคนอย่างเงี้ยน่านับถือนะพี่ว่า ก็เป็นกำลังใจให้น้องๆครับ <coughs> เอาจริงๆแล้วอ่ะ พอเราสอบติดเราไม่ได้ดีใจคนเดียวหรอกคนรอบตัวเราก็ดีใจด้วย ทั้งแฟนทั้งครอบครัวทั้งพ่อแม่อะไรอย่างงี้ใช่ไหมเขาก็ภูมิใจแหละที่มีลูกเป็นตำรวจ พี่ก็อยากให้น้องๆเนี่ยอย่าเพิ่งยอมแพ้ครับ อ่านหนังสือมันวัดความอึดกัน คนเรามันไม่ได้เก่งต่างกันมากหรอกมันอยู่ที่ใครอ่ะจะพยายามมากกว่ากันแล้วก็ อึดกับการอ่านการซ้อมอะไรเงี้ยมากกว่ากันแค่นั้นเอง พี่เป็นกำลังใจให้ทุกคนที่กำลังอยากจะเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีนะอยากมีอาชีพเป็นของตัวเองอย่างเงี้ยอย่ายอมแพ้ครับน้องพี่เป็นกำลังใจให้สู้ๆนะครับ